ร้องเพลงนี้แล้วก็เป็นที่รู้จักของแฟนๆนะฮะจากปลายปากกาที่ครูเขียนเอาไว้ เพลงนี้ครูเขียนให้ผมฮะ อีกเพลงเพลงนี้จบนะฮะศิลปินนักร้องคนไหน จะขึ้นมายืนต่อจากผมเชิญเลยนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าหนุ่มราชบุรี ฉันเป็นหนุ่มราชบุรีอาชีพนี้เป็นคนปั้นโอ่ง แต่ว่าชอบดนตรีอยากจะมีดีกรีดังโด่ง ปั้นโอ่งมาตั้งหลายปีไม่รวยสักทีแล้วเป็นหนี้ลังโกง ไปสมัครกับครูหวังได้อยู่เป็นตัวชูโรง ร้องให้ครูฟังเสียงข้าวยันเที่ยงเกือบสี่ชั่วโมง ครูและท่านก็ชมเปาะเสียงฉันเพราะเหมือนเคาะฟ้าโอ่ง ดนตรีแล้วมานั่งปั้นโอ่ง ก็ชอบจับไม้เสียงไม่ให้ก็ไม่ดังโอ่ง มาปั้นดินเผาไฟเลิกจับไม้ตั้งใจปั้นโอ่ง ลืมเนื้อ โอ่งจ้าโอ่งโอ่งลายมังกรลายมังกือลายนกทิพคือลายตัวจิโกรโอ่งดีโอ่งแดงโอ่งดำโอ่งทองโอ่งล่ำโอ่งจ้าโอ่งแม่สาวก็สวยโอ่งก็ดีไปราชบุรีไม่มีคนขี้โกงจ้า ชื่อเพลงว่าหนุ่มราชบุรี ฉันเป็นหนุ่มราชบุรีอาชีพนี้เป็นคนปั้นโอ่ง แต่ว่าชอบดนตรีอยากจะมีดีกรีดังโด่ง ปั้นโอ่งมาตั้งหลายปีไม่รวยสักทีเป็นหนี้หลังโก ไปสมัครกับครูหวังได้อยู่เป็นตัวชูโรง ร้องให้ครูฟังเสียงเช้ายันเที่ยงเกือบสี่ชั่วโมง ครูท่านก็ชมบอกเสียงฉันเพราะเหมือนขอฟ้าโอ หวนกลับจากตาตีเลิกดนตรีแล้วมานั่งปั้นโอ่ง แม่ชอบจับใหม่เสียงไม่ให้แล้วก็ไม่ดังโดง มาปั้นดินเผาไฟเลิกจับไม้ตั้งใจปั้นโอ่ง โอ่งจ้าโอ่งโอ่งลายมังกรลายมังกือลายนกทึกทือลายตัวจิ้งโกรงโอ่งดีโอ่งแดงโอ่งดำโอ่งพร้อมโอ่งล้ำโอ่งจ้าโอ่งแม่สาวก็สวยโอ่งก็ดี มาราชบุรีไม่มีคนขี้โกงจ้า ครับหลายท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่จะมาร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมนะ ก็ขอเชิญเข้ามานั่งพักผ่อนกันก่อนนะครับพระจะสวด ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ พระสวดประมาณหนึ่งทุ่ม พอแล้ว ที่จบลงไปนี่คือการ test sound นะ test เสียงอาจารย์ sound engineer ล็อกเอาเลยนะไม่ต้อง ทำอะไรอีกแล้วเพราะว่าเอาตรงเนี้ย ครับวันนี้ พี่ตีนายรุ่งพลพันทองเขาเดินทางมาถึงนะครับมาร่วมไว้อาลัยกันครูชลธีธารทองและอีกหลายหลายท่าน นะฮะ ครับนักร้อง ศิลปินนะครับบอกกันตรงนี้นะฮะทางเฟซก็บอกนะครับว่าใครที่จะมายืน บนเวทีตรงนี้นะครับซึ่ง เป็นเวที ของ เพลงของครูนะฮะ ขอเชิญนะครับร่วม ติดต่อทางข้างเวทีได้นะครับมายืนร้องเพลงของครูให้ แขกผู้เกียรติได้ฟังกันนะครับวันนี้ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับแขกผู้เกียรติที่เดินทางมาถึงแล้วก็พักผ่อนมีน้ำมีอาหารการกินข้างหลังนะครับขอเชิญ รอทานกันได้เลยนะครับผมอ่ะ เสียงจากต่อต่อจากนี้ไปนะฮะ ก็จะเป็นนักร้องอีกหนึ่งท่าน เป็นสุภาพสตรีนะที่มาร้องเพลงของครูให้ฟังอ่ะ นายก เอ้ยไม่ใช่นายก
กล้าปะล่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะมาร่วมช่วยด้วยช่วยกันกับงานตลอด
ขอบคุณขอบคุณท่านเฮรัญญิกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
วันนี้นะศิษย์เอกของครูชลธีนะครับ
มุกอะไรนะมุก
มุกคินตามณี
คุณดำรงวงทองก็
มุกคินตามณี
หรือจะอีกชื่อหนึ่งไม่ใหญ่เลยแล้วมา
ประเดิม รองไมค์เป็นคนแรกเลยนะฮะ
ครับ อ่า
บนเวทีนะ
ก็กินก็เลี้ยงกันไปแล้วไงวันเกิด
วันนี้เรื่อง ใช่
เลี้ยงแล้วที่บ้านผม
สองคนสองคน เอาแต่กลางวันวันนี้
เกิดพร้อมทักษิณด้วยนะ
เกิดพร้อมกัน
นี่ ไม่ใช่ผม
ยี่สิบหกยี่สิบหก
เนี่ย
ไม่นี่เกิดพร้อมกัน
ไม่เกิดพร้อมกันเนี่ยวันเดียวกัน หูตั้งนานแล้ว
เออช่างช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะ อย่าเพิ่งพูดเลย
อ่ะเพลงมาครับงานเพลงนี้เป็นเพลงเพลงอะไรเพลงอะไร
ค่ะเนื่องเนื่อง เนื่องเนื่องจากว่านักร้องหญิงมีน้อยแล้วเพลงผู้หญิงของพ่อก็น้อยมากก็เลยขออนุญาตร้องเพลงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวร้องเพลงพ่ออีกเพลงหนึ่งนะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ฝากดินนะคะ ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้ มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็น ก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาร้างไปไกล ใจก็ยังนึกวันวัน อีกสักกี่วัน ถึง มา ดินอ้างว้างระทม คืนคม ตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรา รักเขา หนักหนา เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาคืนว่า บอกเขาเถิดดินจ้า ข้า ขอ อภัย เถิดดิน ได้แนบซบ